ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันนะครับ วันนี้เราอยู่กันในศึกมวยมันสนั่นเมืองในวันอังคารที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู กดหมายเลข ยี่สิบสี่ ณ เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานี สี่คู่นะครับศรีธนนชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยวชกในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์กับสิงห์ก้องธรณีมวยไทย แป๊บซี่สุจีบะหมี่เกี๊ยวชกในพิกัด หนึ่งร้อยหก ปอนด์กับคุณหารดาบทิศบางรัก แล้วก็คู่ที่สาม สองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ชกในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์กับชูชัยเดชสิงห์ใต้ แล้วก็คู่สุดท้ายโฟวินมรัตนบัณฑิต ชกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์กับเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับสี่คู่ทั้งคู่รองช่วงแรก คู่เอกช่วงแรก แล้วก็คู่รองช่วงสอง คู่เอกช่วงสองนะครับที่จะวิเคราะห์ให้กันในวันนี้นะครับ โอ้วันนี้ เจอซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับสองคู่เลยนะฮะสองคู่ที่จะเน้นๆนะครับแต่ว่าจะผ่านในการวิเคราะห์หรือไม่นะครับต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูคู่แรกนะครับ คู่แรกเนี่ยศรีธนนชัย อ่าศรีธนนชัยสุจิบะหมี่เกี๊ยวชกในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์กับสิงห์ก้องธรณีมวยไทย ศรีธนนชัยชกล่าสุดหนึ่งเดือนสี่วันอายุ สิบเจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสกลนครชกมาแล้ว ห้าสิบ ไฟต์เป็นมวยขวามวยฝีมือซ้อมที่สุจีบะหมี่เกี๊ยวบางพี พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองกับช่าง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับน้ำหนักที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัมเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยแข้งอ่าเตะขา เตะขาแข้งขวาแรงนะครับเข่าในเหนียวจับทุ่มเททิ้งดีนะครับบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งส่วนทางด้านสิงห์ก้องธรณีเนี่ยก็ชกล่าสุดหนึ่งเดือนแปดวันอายุ สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดยโสธรชกมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ไฟต์เป็นมวยขวามวยเข่าซ้อมที่สามารถสามารถพยัคฆ์อรุณยิมน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลกรัมคุมมาสามกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองก่อนจะตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับก็เป็นมวยเข่ามวยขวานะครับวงในนี่เหนียวแน่นเลยนะฮะก็ช่วงนี้พัฒนามาเป็นอ่ามวยหมัดมวยศอกด้วยนะครับวงในนะครับ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ยโอกาสชนะผมให้เท่ากันความพร้อมความฟิตเท่ากันเลยนะครับเพราะว่าศรีธนนชัยเนี่ยหลังจากแพ้นอกยกห้ามาก็ฝึกซ้อมมาตลอดนะครับเนื่องจากปลาย ปลายแรงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ศรีธนนชัย ถ้าออกแรงเยอะๆเนี่ย แทบจะแพ้เลยนะครับสิงห์ก้องธรณีมวยไทยก็ไฟล่าสุดแพ้นอกยกสี่มาเหมือนกันนะครับศรีธนนชัยไฟล่าสุดแพ้นอกยกห้ากับฟ้าคำรามชนะคะแนนอินซีลิกแพ้คะแนนให้กับดวงสมพงษ์แพ้คะแนนให้กับเพชรน้องโฟน นะครับแล้วก็ สิงห์ก้องธรณีมวยไทยเนี่ย เป็นฝ่ายแพ้นอกยกสี่ให้กับสังรบทอไกเนตแล้วก็แพ้คะแนนให้กับทัด แพ้คะแนนกับซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัย นะแล้วก็ชนะคะแนนหยกนาทีกวยบางคอนแหลม แพ้คะแนนให้กับหยกนาทีกวยบางคอนแหลมนะครับ ชนะนอกยกหนึ่งกับกฤษดาแดงรถดีแล้วก็ชนะคะแนนก้องธรณีมวยไทย นะคู่นี้ผมว่ามวยสูงอย่าง สิงห์ก้องธรณีมวยไทยเนี่ยเสริมอาวุธมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่มีแพ้แน่นอนในวันนี้นะฮะขอจัดไปทางด้าน สิงห์ก้องธรณีมวยไทยในคู่แรกนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับ เป๊ปซี่สุจีบะหมี่เกี๊ยวชกในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์กับขุนหาญดาบทิพย์บางรัก เป๊ปซี่เนี่ยชกล่าสุดหนึ่งเดือนสองวันอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นคนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยขวามวยครบเครื่องซ้อมที่สุจีบะหมี่เกี๊ยวบางพีน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบสามกิโลกรัมคุมมาสามกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยแปดปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยหกก่อนชั่งหนึ่งร้อยหกจุดสองลดไปศูนย์จุดสองเหลือหนึ่งร้อยหกเป็นมวยขวาเปิดเกมสัดแข้งขวาคอล็อกตีเหนียวแน่น ต่อยหมัดฟันศอกบุดุดันปลายแข็งแกร่ง ขุนหาญก็ชกล่าสุดสองเดือนหนึ่งวันอายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้วเจ็ดสิบไฟเป็นมวยซ้ายฝีมือซ้อมที่ไกศิลภพ boxing ยิมจังหวัดกาญจนบุรีน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมคุมมาสองกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสามปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยหกก่อนชั่งหนึ่งร้อยเจ็ดจุดสามลดไป หนึ่งจุดสาม เหลือหนึ่งร้อยหกเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมคว้าคอฟันศอกเสียบแหลมบู๊ดุดันเดินติดติดดีนะครับเป็นมวยเข่าอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วก็เล่นฝีมือด้วยนะครับสำหรับทางด้านขุนหาญดาบทิศบางรักไฟล่าสุดก็ไม่ธรรมดานะครับโชว์ผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะแต่คุณสมบัติเนี่ยโอ้โหเป็นรองอย่างเยอะเลยนะครับช่วงการชกเท่ากันที่เหลือเป็นรองหมดเลยทั้งโอกาสชนะความพร้อมความ ฟิตความสด ประสบการณ์การได้เปรียบน้ำหนักแรงพละกำลังนะครับ เป๊ปซี่ไฟล่าสุดชนะคะแนนพายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์ชนะคะแนนเสือดำภายนอกยกหนึ่งให้กับเพชรอาเธอร์แล้วก็ชนะแพ้คะแนนให้กับเหนือธรณีสองไฟติด แล้วก็แพ้คะแนน วี ไอ พี ส่วนทางด้านขุนหาญ นะสองไฟ ก็ไปแพ้คะแนนน็อตใหม่แพ้คะแนนบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับชนะคะแนนพายทองคำชนะคะแนนยอดขุนพลเกียรติจำรูนแพ้คะแนนให้กับเพชรอาเธอร์นะครับชนะคะแนนยอดขุนพลเกียรติจำรูน นะครับคู่นี้ผมว่ามวยฝีมืออย่างขุนหาญดาบทิศบางรักเนี่ยน่าจะมีชัยชนะเหนือเป๊ปซี่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวได้มากกว่านะครับคู่นี้ขอจับไปทางด้านขุนหาญนะครับ คู่รองช่วงที่สองนะครับสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์ชกในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์กับชูชัยเดชสิงห์ใต้นะครับโอ้โหคู่นี้เนี่ยสองคมเนี่ยสมควรหยุดได้แล้วนะครับอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วนะ ชกล่าสุด ยี่สิบห้า วันอายุ สามสิบเจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสงขลาชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยเข่าซ้อมที่สิทธิ์เจริญทรัพย์น้ำหนักปล่อยหกสิบเอ็ดกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ก่อนชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบจุดแปด เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบจุดแปด เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องเก๋านะครับเตะต่อยแรงปั้มตีเหนียวแน่นศอกคมเข้าก่อนออกตัวได้ชูชัยเดชสิงห์ใต้เนี่ยก็ชกล่าสุดหนึ่งเดือนยี่สิบ อ่าหนึ่งเดือนสิบวันอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดชุมพรชกมาแล้วห้าสิบไฟเป็นมวยครบเครื่องนะครับซ้อมที่อันสุขุมวิทน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสามกิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ก่อนชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้า เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้า นะครับเป็นมวยครบเครื่องมวยบู๊มวยดุดันนะครับมวยฝีมือก็ได้มวยเข่าก็ได้วงในก็ดีนะครับแต่มีความสูงกว่ารุ่นพี่อย่างสองคมนะครับวันนี้ความเก๋าเจอความสดสองคมเนี่ย ซ้อมมาหนึ่งเดือนนะครับชูชัยซ้อมมาสองอาทิตย์เท่านั้นนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติสองคมโอกาสชนะโอ้โหเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นรองแค่ความสดเท่านั้นแล้วก็ช่วงการชกนะครับ สองคมไฟล่าสุดชนะคะแนนฉายตะวันบุรณามวยไทยชนะคะแนนแอน เดียนะครับบุรณามวยไทยแล้วก็แพ้คะแนนให้กับอัธชัยสสุขสำราญ นะครับชนะนอกยกสามกับเพชรนรินทร์ส่วนทางด้านชูชัยเดชสิงห์ใต้เนี่ยก็ชนะนอกยกสามกับชูธงเกียรติชัยยศอ่าเกียรติชัดชัยชนะคะแนนแดเนียลนะครับแล้วก็แพ้คะแนนกับเพชรอนันต์ ก็ชนะคะแนนพายักษ์ลาวัยมวยไทยชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งโชติบางแสนมวยไม่ธรรมดาเหมือนกันวันนี้มวยสดกับมวยเก่ามาเจอกันนะฮะ ก็ยากพอสมควรสำหรับคู่รองคู่นี้นะครับแต่ผมว่าความเก๋าบทได้แน่นอนนะขอจะไปทางหน้าสองคมนะครับ แล้วก็คู่เอกช่วงสุดท้ายช่วงที่สองโฟวินมรณะบัณฑิตชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์กับเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์จิม ก็โฟวินในชกล่าสุด ยี่สิบเอ็ด วันอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดปทุมธานีชกมาแล้วเจ็ดสิบไฟเป็นมวยขวามวยฝีมือซ้อมที่สิทธิ์เจริญทรัพย์จังหวัดปทุมธานีน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัมคูณมาสี่กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า ก่อนชั่ง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม เหลือ หนึ่งร้อยสิบห้าเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยแรงขยันออกอาวุธนะครับปลายแข็งแกร่งเป็นลูกชายของเจริญทรัพย์นะครับ เพชรอนุวัฒน์ชกล่าสุดสามเดือนหนึ่งวันอายุ ยี่สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยเข่าซ้อมที่นออนุวัฒน์ยิมจังหวัดชลบุรีน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมคุมมาหนึ่งกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบ ปอนด์พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า ก่อนชั่ง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก เหลือ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก เป็นมวยเข่าครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งศอกอันตรายบู๊ดุดันไปแข็งแกร่ง อ่าก็ซ้อมมาหนึ่งเดือนเท่ากันเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติวันนี้โอกาสชนะเป็นของโฟวินความพร้อมความสดได้ดีกว่านะครับ เสียเปรียบแค่ประสบการณ์นะครับเป็นอนุวัฒน์เนี่ยประสบการณ์ดีกว่านะฮะ โฟวินก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนยอดกล้าพอวิเศษยิมแพ้คะแนนและเอสเทวดาแพ้คะแนนกับมาลัยทองแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นกำลังสตาร์ทในไฟล่าสุดคือศึกมวยมันเมืองมหาสารคามช่วงที่สองนะครับส่วนทางด้านเพชรอนุวัฒน์ก็ไฟล่าสุดเนี่ยเป็นการแพ้คะแนนให้กับ เพชรส่องแสงแล้วก็ชนะนอกยกสองกับจากกัวนะครับแพ้คะแนนกับธีรพงษ์ชนะคะแนนธีรพงษ์ นะครับแพ้คะแนนกับยอดกล้านะครับแพ้คะแนนกับมณีแดงชนะคะแนนเพชรกาก้านะครับก็ยังสวิงกันอยู่นะครับฝีไม้ลายมือยังยังไปไหนกันไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่นะฮะอีกคนก็ บ้านใหญ่อีกคนก็ ค่ายใหญ่ นะครับแต่ผมว่าโฟวินมรณาบัณฑิตวันนี้น่าจะมีชัยเหนือกว่าเพชรอนุวัฒน์ยิม อ่าเพชรอนุวัฒน์นะครับ แต่ก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าวันนี้ขอให้สามเสียงนะครับยังเสมอเสมอกันอยู่นะฮะ แต่ก็ขอจัดไปทางด้านโฟวินนะครับในคู่นี้นะครับจัดไปได้เลยนะฮะ ไปดูผลสรุปนะครับ ผลสรุปในคลิปนี้นะศรีธนนชัยเจอกับสิงห์ก้องธรณีมวยไทยคู่นี้ขอทางไปทางด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยคู่ที่ อ่าคู่เอกนะครับแป๊บซี่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวเจอกับขุนหารดับทิศบางรักคู่นี้ขอไปทางด้านขุนหารแล้วก็ลองช่วงที่สอง สองคมจะเจอกับชูชัยคู่นี้ขอไปทางด้านอ่าสองคมแล้วก็โฟวินเจอกับเพชรอนุวัฒน์คู่นี้ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ แต่ขอไปทางด้านโฟวินนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับใครหาแนวทางดีๆก็อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามานะครับ แอท ห้าเจ็ดเจ็ด อี ยู เอ็กซ์ ไอ จี นะฮะหรือจะคลิกลิงก์ข้างล่างนี้เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ให้เลยนะครับแอดกันเข้ามาไม่มีเสียหายแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ